เห็ดวันพุธที่สิบสี่พี่น้องเห็นบ่ยังออกอยู่หวาเก็บได้คือเก่าจ้าวันพุธพี่น้องวันพุธวันที่สิบสี่เห็ดบ้านสวนยังมีให้เก็บอยู่ค่ะดอกนี่ติดถนนเลยนะคะ เห็ดวันพุธพี่น้องเบิ่งแน่เพิ่นจะออกคักบ่นี่ปลาดอกกระเจียวหวาวันพุธสิบสี่ได้อพี่น้องสิงหาค่ะเบิ่งพี่น้องใกล้จิกแล้วดอกจังที่น้อยอยู่ไหมอ้าวเห็ดไข่ออกไล่ทางอีกแล้ว ดอกนี่ก็ยังพอได้เก็บพี่น้องกำลังสวยๆจ้าสวยอยู่นะดอกนี้พามาเบิ่งคู่สาอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งคู่สาตรงที่เฮาหมู่บ้านนี่เอากิ้งกือก็กินเนาะอยู่นี่ ดอกหนึงอันมาเบิ่งสามดอกที่เฮาว่าจงไว้พี่น้องสรุปแล้วเช้ามื้อนี้อ่าแม่นตามที่คุณสมบัติเว้าบ่ดอกน้อยนี่จังไดเพิ่นก็สิบ่งามแม่คันใหญ่มาสรุปแล้วเพิ่นก็มีแนวกินเด้นี่เบิ่งอยู่นี่ดอกนี้พ่อเอาแล้วพี่น้องคันเอาไปฮอดมื้อแลงนี่ก็สิโรยเลยเด้อ อ่าสรุปแล้วเฮ็ดบ้านสวนเฮามื้อนี้ก็ตามที่ย่างเก็บนี่ก็ได้หลายดอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะดอกนี้พ่อเอาอยู่ค่ะคุณสมบัติก็สิเก็บดอกนี้